กำลังหยิบเหยื่อนะครับกำลังหยิบครีมนะครับปลากินทัดทัด
โอ้กินกระจายฮะ
เอาอีกแล้วครับ ไอ้หลามเล่นอีกแล้วครับ
ไอหลามเล่นอีกแล้วนะครับ
แขกไม่ได้รับเชิญไปอีกแล้วเว้ย
โอ้โห ดูล่องนะดูล่องนะครับ ดูล่องนะครับ ดูล่องนะ
แมทเยียแมทเยียเบาแมท
ดูล่องนะครับ
ทัดทัดทัดดูหลังเลย
โอ้ย แดกกระจายนะ
ออกไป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 
เออพาออกมาเยาเยาเยาพามันออกมา
ออกไป ออกไป
หนักๆกันเลย
ออกไปออกไป
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องโอ้เอาเอา
ออกไปออกไปเออ
มันเอามามามา
พามันออกไป
ออกไป
พามันออกไป
ค่อยๆมาหลังเลยค่อยๆค่อยๆเดิน
อืมมันอ้อมแล้วอ้อมออกน้ำลึกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวดิ
ไปไปน้ำลึกเดี๋ยวจะไปซีมิลันแล้ว
มาค่อยๆมา เออ
พี่ก้อย
ตอนนี้สู้ปลาครับ
โอ้ย เอาตัวมันขึ้นมานะไอตัว ตัวที่กินเหยื่อเรานะครับไอ้ทัดเอาเอา
เอาขึ้นมาตบหัวนะครับ
ตั้งหัวนะ
สีหน้าไตครับ
โอ้โหย
สู้ได้ไหมไหล
สู้ได้ครับสู้ได้ มันมันจะตายแล้วไหมครับเนี่ย มันเป็นลมตายไปแล้วมั้งครับ
เฮ้ยหลานโอ้โห
โอ้โหย
ขาดละขาดนะครับ
แบบไหนวะ
บาดิน
ไม่อยู่นะฮะ
แล้วมันก็ฉลาดนะ วิ่งวอกมาแล้วก็
บาดินโอ้ย
เดี๋ยวนะครับ
เต็มปากมันนะครับ
บาดหิน